เปิดภาพบรรยากาศอันอยู่กลางห้วยพี่น้องเอ้ย เอ้า เอ้า อาตะวัน
เฮ็ดหยัง
เอ้า สบายดีป้าลุงเฮ้ย
สบายดีป้าลุง
บ่จักอีกหมอนี่
ลืม เพิ่นกะสิไต่มานะ
ระวังเด้อปุ้ง ระวัง ปุ้ง ระวังตกขัวเด้อ เอ้า เอ้า นั่น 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 ปุ้งปุ้ย นั่น บักปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย มาเร็วปุ้มปุ้ย
มาเลย
มาเร็วปุ้มปุ้ย ปุ้มปุ้ย มาเร็ว เอ้า นั่น นั่น
รอดตรงมึงนะ นอกจากลอย
หมอว่าหมอชีวิตคือไอ้หมอก หมอ
บ่อนเคยขึ้นก็บ่ขึ้น ไปขึ้นหยังอยู่หั่นน่ะ โอ้ หมอนี่ นี่มาเอาเห็ดนี่
สบายดีพี่น้องเบิดสู่ทุกคน
เมื่อยบ่ปุ้งขึ้นห้วยนี่
เมื่อย
เมื่อย
เดี๋ยวตะวันหัวขวัญ นี่คือจิหล่อนี่แหละตะวัน
เออ ฮะ นี่เห็ดไข่ เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ดอกแรกมื้อนี้
เราเห็ดไข่ด้วยนะฮะ มื้อนี้
เห็ดออกเด้
งามๆเลย
เห็ดออก
นะนี่
เห็ดออก
หักเอาเลยแหละ
หักเอาโลด
เออ ดึงเอาโลด
อ๋อ นี่
หอมบ่
ดอกแล้ว หอมพันเลยเนาะ ดอกแรกแหกมานะป้าลุง เฮาได้เห็น
เบิ่งหาดมเบิ่งดู
หอมค่ะ
เห็ดไข่
เขาบอกแล้วว่ามันต้องเห็ดเพาะ แม่ไล่ แม่ไล่เห็นเห็ดเนาะป้าลุงเอ้ย เพิ่นว่าดอกบักใหญ่หนึ่งเนาะ ไม่ใช่ เออ เด้ป้าลุงพุ้นเด้ ดอกบักใหญ่หนึ่ง หมานแฮงนี้เนาะมื้อนี้นะ ได้เห็ดตั้งหลาย เบิ่งใกล้ๆเนาะป้าลุงนี่เด้
เห็ดไข่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เว้าเนาะ
มาป่น
เฮ้ย มื้อนี้ซุมสิได้กินแกงเห็ดไข่แหละมื้อนี้
เรียกว่าสิป่นเห็ดไข่
อ้าว หารสอยาก นี่ อ้าว
สิป่นเห็ดแกงเห็ดไข่นี่
เออ
ไป
เห็ดอีกแล้วเนาะป้าลุง นี่เด้ ต้นนี้กะ อีกตัวหนึ่งกะเด้ป้าลุง ตัวนั้นกะดอกบักใหญ่อย่างเนาะ เห็ดไข่ มื้อนี้นะมื้อหยังเด้ มื้อหมานบ่ หมานเห็ดเด้อมื้อนี้นะป้าลุงเอ้ย พ่อรอนเอาเห็ดไข่แน่ เอาแน่ นี่เด้นี่ ดอกนี้ก็ดอกใหญ่
มื้อนี้ได้ป่นแล้วพี่น้องเอ้ย ได้แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
<laughs> หมาบ่ได้ว่าวได้มาลงเลยมื้อนี้นะ ไปในวางใดก็เห็นรถบ่
โอ้เสียดาย
เด้ดอกนี้กันเนาะ
บุ้ยแมงอันยังกัดมันอันนี้ มันหากระจูมพอดี
จักแล้ว ผู้ดีกินแซ่บ
พอดีแซ่บ หอมดิ หูอยู่
<laughs>
ก็ทีมันนั่น
อีกแล้วปลาลุง
ทีมันบ่น่ะเนาะ
เห็ดไข่เนาะ คนละสีเนาะปลาลุงอันนี้
สีเดียวกัน
สีเดียวกันมันเป็นยังไง
อ้าวมันแบบนี้ได้เห็ดไข่เนาะหล่อน
เด้ตัวนี้น้ำงามงามเนาะ
ขาปักใหญ่
<laughs> ช่วงสีกินแซ่บหอมขาดเด้ปลาลุงเอ้ย
หอมเลย ป่น สุดยอด
ปลาลุงไปหาเห็ดไข่เนาะปลาลุงเอ้ย สิเห็นอยู่บ่เนาะปลาลุงเอ้ย อ้า ป้าลุงเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว ดอกบักใหญ่หนึ่งป้าลุงโอ้ย พุ่น เอาเตยบักมอกพอรอดเห็ดไข่อีกแล้ว
เฮ็ดอีกแล้ว
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยป้าลุงมาแห่งอะไรเนาะมื้อนี้
หมาแท้เห็นนะไส
โอ้ยมาเห็ดไข่ ดอกบักใหญ่อย่างได้นี่พอนี่
เห็นนะไสนะไส
พี่อยู่ว่างนี่พี่ เป็นจังไดเนาะป้าลุงเอ้ย มื้อนี้นะโอ้ย มาแห่งอะไรเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกเด้ เฮามาทันแห่งอะไรเนาะ
ก็เรียกว่าเฮามาหาเลยหมาน ดอกเดียว
มันออกมีแต่บางดอกเดียวบางทีก็สองดอกเนาะป้าลุงเห็นแม่ไรกำลังเอาเนาะ โอ้ยได้แต่ดอกใหญ่ๆเนาะแม่แม่อีหยังนั่นนะ
ใช่
เอามันอยู่ในหลุมนะอยู่ในหลุมเห็ดไข่นี่
ใช่ปะ
มันไปแล้ว โอ้ยได้แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ ดอกใหญ่ๆกับดอกจุ่มๆเนาะป้าลุง เห็นอีกแล้วเนาะป้าลุงเอ้ยดอกนี้ก็ โอ้ยมือนี้หนนะมันดอกใหญ่เด้ ดอกเห็ดไข่มีแต่ดอกใหญ่เลย เด้
เห็ดไข่ทั้งมัน
ได้กินป่นเห็ดไข่แล้วบัดนี้บ่แม่
เป็น
ฮ้อนเด้ฮะแม่
ไงลูก
เมื่อย
เมื่อยแล้ว แล้วบอกออกแต่หอกจากเถื่อหลายพามาเลาะโคกละป่าในหนึ่งเมื่อยเลย
<laughs>
เมื่อยแล้วก็เฮ็ดได้นะบ้านนี่
เมื่อ
เมื่อ เจ้าจะเมื่อถือบ่นี่
แดดจักแล้ว
ฮะ
จำทางบ่ได้
จำทางได้อยู่
เฮ้อ
ทางในเฮือนเฮา
ทางหน้าผู้
ว่าอีหลีทางในเฮือนเฮา
ทางหน้า
ทางนี้ ทางในเฮือนเฮาไร เอาเบิ้ง ไปยืนใกล้ๆกันดูแม่กับลูก ทางไหนหลายบ้านเฮือนพี่ เบิ่งลูกสาวสิ สิ สิ พี่ สิไปบ้านครับกบพี่ ลงที่เลยพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่เด็กน้อยเนาะ แบบพาเลาะในโคกเดี๋ยวลบไปลบมามันก็ลงกำ พอดีแล้วกับบักปุ้มปุ้ยเจ้า หายห้องกันอยู่นี่แหละ
เขาอะ โอ้ย อันนั้นก็เมื่อยแล้วนอนบ่สบาย โอ้ย เฮาก็เย็นเนาะ
น่ะเฮ็ดหยังซะนี่ โอ้ เน่าเบิดนะ
จักดอก
มันมาปุ้มปุ้ยหั่นเด้
เอา <laughs> มากะบ่ได้
มาเหยียบก่อนแล้วก็คนมาเหยียบนำหลัง ดู ไปทางใดนอนเอ็ดตึมลงในหั้น อันนี้ก็ดี
เอามือ
เหนื่อยทั้งหมาทั้งคน ไปเบิ่งแม่ไล่ผู้เห็นเห็ดอีกแล้วว่าซั่น
แม่ไล่เห็นเห็ดอีกแล้ว
แม่ไล่คือหมานแท้
แม่
เก็บเอา
พี่ชาย
เห็นแล้วบ่ ของลูกสิเห็นกันอยู่ สองดอก
นี่เด้ เห็ดธรรมชาติ
มันออกกระดอนนั่นแหละ
เห็นไหม อันนั้นดอกจูมมันน่ะ
แกงให้กิน
นี่ โอ้ย อยากได้แต่ดอกซ้ำนี่ได้ไปแกงนี่
พอดีค่ะ
นี่ดอกมันให้งามเลย เอานี่
อีกดอกหนึ่งเนาะป้าลุงนี่เด้
เก็บเป็นเด้อ ดึงใบมันหัก
มันยังแล้วก็เต็มตาเลยสมบัตินะ
เออ ได้ก็เต็มตาเลย
เต็มตาเลย
ลึกแท้
อันนี้นะ
จะไปเอากันตอนใด
อายุ
แกงกินเลยสิพี่
เบิดสภาพเลยป้าลุงมานะ เมื่อยเด้
นี่เห็ดอันนี้
ขี้ตานะป้าลุงมึงด้วย
ว้าย
อันนี้เห็ดอันนั้นบ่
หน้าบ่สวยว่ะจ้ะ
มันสวยเลยได้
อันนี้นะเห็ดในเกาะจะเอิ้นเห็ด
เห็ดนั่นน้ำแบน เห็ดหยังซะ
เห็ดข่า
เห็ดกระแป้งซะบ่หรือเห็ดพี่สัง
ข่านั่น
เออ
เป็นอย่าง
บ่แม่นว่าเว้าทะลึ่งลามกจกกระเปะได้พี่น้องเอ้ย จำชื่อเห็ดบ่ได้ ใส่
นี่แหละเนาะป้าลุง
สายเจ้าว่าเห็ดอัน เห็ดเน่าบ่จัก ใส่เบิ่งฮะ เอา เบิ่ง เบิ่งพืชมันแหน่ ดมมึงดูหอมอยู่บ่ แม่นอยู่เห็ดกินน่ะ แม่นบ่เห็ดกิน
แม่น
แม่นก็ให้แม่ไล่ โอ้ นึกว่าบ่เห็นเห็ดเห็นหอนเห็นเยือนบ่ซะ ใส่ สิเมื่ออะไรยังเห็นเห็ดเสยบ่เดี๋ยวนี้
ใช่
ใส่มันอยู่ในใส่
นี่ละ อ้าวดอกนี้งามๆ นี่ขี้ดินถมไปอีก
เห็ดไข่หั่นแหละนี่นะ เห็ดไข่อันนี้
ใครเอาซะแม่ นี่อันนี้รับนี่
มันขี้ดินถมเนาะตัวนี้
เออเห็ดไข่ดมเบิ่ง
เอาเสียมทับๆเอาเสียมพูดเอามันจะบ่ฮัก
มันอ้ายมาก
ไปหมอกๆสิเหยียบ
ไปแน่บ่ได้
ใส่พอดมมึงดู
หามึงดูสองน้อยๆ
ฮะ
เห็ดดินเห็ด
มาให้มันไล่เบิ่งดู
ตัวนี้มันอยากเละละมั้งนี่
ไม่ใช่ เอาโอ้ย
เห็ดอันนั้น เห็ดดินใช่อีกดอกหนึ่งนะ
น้องหนึ่งก็ยิ้มแหละ
เอามา จะมาแกงกินนี่
อือฮึ มีแต่บกอยู่นี่อยู่นี่อยู่ เจ้าอยู่บ่นี่ คือบกหลายแท้
เนี่ยเห็ดอันเดียวกัน
บกหลายอีหลี
งามงาม มาแล้ว
สิได้เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ยบ้านนี้เนาะ พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ยเห็ดก็ดี เอามาแกงก็ได้เมื่อป่นก็ดีเนาะ ป่นกินกับต้มหน่อไม้นี่แหละนี่หน่อไม้กับหน่อไม้บง
พูดถึงถ้าเฮาบ่แกงเฮาก็สิบ่ได้ป่นอันนี้เฮาเพราะว่ามันป่นบ่เคยป่น
เห็ดนางงัว
สิ
โอเคพี่น้องเอ้ย ลาพระจากเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะเบิ่งนำกันซ้ำนี่แหละเนาะ
มันมีแต่เห็ดไข่เด้อพี่น้องเอ้ย
ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ ไปแล้วสบายดีสบายดีพี่น้อง.